สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Matrix ช่องที่รวบรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่ล่าสุด ทั้งรีวิวสเปคราคาและจุดเด่นของรถยนต์ในแต่ละรุ่น หากคุณกำลังมองหารถยนต์คันใหม่ หรืออยากรู้ข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่หลายคนรอคอยกับ Nissan Kicks รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Nissan ที่มีการอัปเกรดทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่จะน่าสนใจแค่ไหนไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Nissan Kicks 2026 มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่ที่ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ LED เต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงใหม่กระจังหน้าแบบ V-Motion ดีไซน์เอกลักษณ์ของ Nissan ยังคงอยู่ แต่มีความโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงและสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมาพร้อมหลังคาสีทูโทนให้เลือกหลายแบบ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ภายในของ Kicks 2026 ถูกออกแบบให้กว้างขวางและเน้นความสะดวกสบาย เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีทั้งผ้าและหนังสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต ปรับได้หลายทิศทางหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 8-10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพจาก Bose มีให้ในรุ่นสูงสุดพร้อมลำโพงที่พนักพิงศีรษะของผู้ขับขี่ เพิ่มประสบการณ์ฟังเพลงขณะขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม ขุมพลังของ Nissan Kicks 2026 ยังคงใช้ระบบ e-Power Generation ใหม่ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก แต่มีเครื่องยนต์เบนซินทำหน้าที่ชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่เท่านั้น ทำให้ได้การขับขี่ที่นุ่มนวลแรงบิดดีตั้งแต่ต้นประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดประมาณ 136 แรงม้าแรงบิดสูงถึง 280 นิวตันเมตร อัตราเร่งดีขับขี่ในเมืองและนอกเมืองได้อย่างสบาย ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Nissan Kicks 2026 จัดเต็มเช่นเคยครับมาพร้อมกับ Nissan Safety Shield 360 ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ต่างๆ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับวัตถุในจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ในประเทศไทยคาดว่า Nissan Kicks 2026 จะมีให้เลือกทั้งหมด 3-4 รุ่นย่อย โดยราคาคาดการณ์เบื้องต้นจะเริ่มต้นที่ประมาณ 889,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อาจจะใกล้เคียง 149,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์ที่ให้มาในแต่ละรุ่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยี e-Power และอุปกรณ์ที่ให้มาอย่างครบครัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Nissan Kicks 2026 คือความประหยัดน้ำมันด้วยระบบ e-POWER ที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ถึงประมาณ 25-27 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเหมาะมากสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัดขับง่าย ประหยัดน้ำมันและมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย Nissan Kicks 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยครับ ดีไซน์สวยระบบขับเคลื่อนล้ำหน้าอุปกรณ์ครบครัน และราคาที่เข้าถึงได้ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Matrix เพื่อไม่พลาดข้อมูลอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งจากญี่ปุ่นยุโรปหรือแบรนด์จากจีนที่มาแรงในตอนนี้ และหากมีคำถามเกี่ยวกับ Nissan Kicks หรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ